โอเคครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราก็ถูกโจมตีนะครับ บ้านของเราตรงนี้พังเลย ผมก็เลยออกแบบนะครับ เป็นส่วนของพวก ทำพื้นใหม่นะครับ แล้วก็วางพวกกับดักเพิ่มนะครับ แล้วก็จะทำประตู แล้วก็วางพื้นตรงนี้ไว้ด้วย คือตอนนี้เราโดนแบบบุกอย่างหนักเลยนะครับ ก็ จริงๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามไปตามหา เลื่อยไฟฟ้านะครับ เอามา ตัดต้นไม้ เพื่อที่จะเอามาแบบทำในส่วนที่เป็นบ้านของเรา ก็จะเห็นได้ว่า อย่างเนี้ยผม จัดการไอ้ตัวนี้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราไปฆ่าพวก ชนเผ่าอะไรเงี้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า ไอ้พวก กลายพันธุ์ก็เลยมาบุกเยอะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราเผา เอากระดูกก่อน จริงๆเมื่อกี้มี บุกมาหลายตัวนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมาอีก ก็เดี๋ยว เราจะต้องประดิษฐ์อาวุธแล้วก็เตรียมรับมือก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะออกไป หา เลื่อยเอามาตัดไม้ได้หรือเปล่า ภารกิจเรา วันนี้คือจะ ป้องกันบ้านนะครับ แล้วก็ออกไปหาเลื่อยกัน เดี๋ยวขอเผาไอ้ตัวนี้ก่อน ขอกระดูกหน่อย อ่า ก็เดี๋ยวเราจะใส่ เนื้อด้วยทำอาหาร เนื้อพวกนี้มันเน่า เน่าเสียเราก็ไม่ใช้นะครับ เราจะเอาเนื้อสดอย่างเดียว อย่างให้หมดเลย ดื่มน้ำก่อน ปึ๊บ โอเค ลมมาอีกแล้ว ตอนนี้บ้านเราก็แบบ สามารถโดนบุกเอาง่ายๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ เข้าทางไหนกันได้บ้าง ไอตัวที่มัน มีหลายๆขานั่นก็ โจมตีแรงมากเลยนะ ตอนที่แล้วก็ทุบไม่กี่ทีบ้านเราก็พังเลยนะ เดี๋ยวจะต้องไปหาอุปกรณ์มาช่วย ในการ ที่จะทุ่นแรงของเราก่อน โอเค เดี๋ยวกินอีกหนึ่งชิ้น ให้อิ่ม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเลื่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทำพวก อ่าเกราะป้องกันอะไรอย่างนี้ไว้ซะหน่อย ทำไว้สองอัน ใส่ไว้ก็จะเพิ่มขีดตรงนี้นะครับ ใส่เกราะ จริงๆอยากทำไว้อีกนะฮะ แต่ว่าเรา มีกระดูกไม่พอเนาะ เราทำ ลูกธนูไว้ โอเค ลูกธนู ทำได้อีกไหม น่าจะได้อีกชุดหนึ่ง โอเค แล้วก็ เอ่อ ลูกธนู ทำเป็น เหมือนกระสุนเพลิงนะครับ อืม เอาผสมได้ไหม ไม่ได้นะ ตอนนี้เรามีระเบิดแล้ว แต่ว่าเราไม่มีขวดเหล้านะครับ อืม ก็เราไม่มีพิษด้วย ตอนนี้ก็มืดแล้ว อืม ไม่รู้ว่าเราจะออกไปตอนนี้จะดีไหม มันรู้สึกค่อนข้างที่จะมืดนะครับ เดี๋ยวเราเอาหิน ตอนนี้เราเอาหินวางก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองเก็บหินมาวางก่อน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ อาจจะต้องรอตอนเช้า เพราะว่าออกไปตอนนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราอาจจะเก็บหินหรือว่าทำอะไรในบ้านแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ น่าจะปลอดภัยกว่า ในบ้านก็มีหินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้เราได้เก็บ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก่อน อ่า ใส่ให้หมดเลยนะฮะ จะได้ออกไปเก็บ เดี๋ยวลองเปิดประตูตรงนี้ จุดไฟก่อน อาจจะต้องรอเป็นตอนเช้านะครับ ถึงจะออกไปได้ เอ้ย กดผิด อ่า ประตู ประตู โอเค นี่ แค่ออกมาตรงนี้ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะ ปึ๊บ โอเค น่าจะเต็มแล้ว ใช่ ก็เอามาใส่ โอเค แค่นี้ก็วางเวงแล้ว <laughs> เสียวหลังเหลือเกิน แล้วอาวุธเราก็ไม่ค่อยจะแบบพร้อมเท่าไหร่ในการที่จะไปสู้กับพวกมนุษย์กลายพันธุ์นะ โอเค เต็ม ปึ๊บ อีกสี่ก้อนนะครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้ สาม อ้าว เต็มแล้วเหรอ อ่า ปิดประตูก่อน โอเค โอเค ถางหญ้าหน่อย อ่า นี่ล่ะ นี่เป็นต้นไม้หรือเปล่า โอเค ตัดไปละ ก็อันนี้ผมทำเป็นทางเดินไว้นะครับ ก็ตรงเนี้ยมันจะใช้ไม้เยอะเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องไปหาเลื่อย หรือไม่ก็อุปกรณ์อะไรเงี้ย เอามาช่วยทุ่นแรงเราดีกว่านะครับ ไม่งั้นเราจะใช้แรงขวานมันจะเสียเวลามากเลย อืม ขวานเราจะอัปเกรดได้อีกไหม แล้วก็ยาง ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก อ๋อ แล้วก็ใส่ยาง ปึ๊บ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 โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ครับ อัปเกรดไว้ แล้วก็อย่างอื่น ขนนก อืม อันนี้เน่าทิ้งไป ลองดูหนังกวางทำอะไรได้ กระเป๋าเก็บหอก ก็ต้องมีหนังกวาง ผ้าแล้วก็เชือก เดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูว่าจะนอนได้หรือยังนะครับ จะได้เช้า ปึ๊บ โอ้ ยังนอนไม่ได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ของบ้านเรา ประตูแหว่งไป อุ๊ย ร่วง ก็ผมคิดว่าถ้าเราได้เลื่อยมา มันก็จะทำให้บ้านของเรา จะทำให้ตัดไม้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะทำให้การออกแบบบ้านของเรา หรือว่าการเอาไม้มาต่อเติมอะไรเงี้ย มันทำได้ไวขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีความจำเป็น บ้านของเราก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไหนลองดูซิว่าจะทำอะไรอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่า เหมือนมีเสียงคนมาด้วยนะ เสาบอกตำแหน่ง อืม อันนี้ก็น่าจะจำเป็นนะ เอาไว้เผื่อเราไปเจออะไรตรงไหนเงี้ยเราก็บอกตำแหน่งไว้ แพบ้านลอยน้ำ อืม ไม่มีอะไรให้กิน มีขนม อืม มาหาเนื้อดีไหมนะ ก็ต้องมา ชุบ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  มีอะไรให้ เอ่อ กับดัก มีกับดักไหม เพิงล่าสัตว์ เออ ไอตรงนี้มัน เอาไว้ล่าสัตว์ได้ปะ ผมทำอันนี้ไว้ อยากรู้ เอ๊ะ เราจะทำไว้ข้างใน ตรงไหนดีนะ ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ชึบ แล้วก็หิน เออ เดี๋ยวเราทำ เอ้ย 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 โอ้ย กระต่ายเต็มเลย โอเค เราเก็บหินก่อน โอเค ซุงอีก เจ็ดอันเนี่ย อืม ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครมาหรือเปล่า ไปดูสิ อาจจะนอนได้แล้ว ชึบ มีคนมาอีกแล้ว จะหาอาหารกินสักหน่อย มีใครร้องมาแต่ไกลเลย กินขนมก็ได้ แต่เช้าแล้วอะ สรุปเราไม่ได้นอนนะ เช้าพอดี เสียงใคร ตะโกนมาแต่ไกล เดี๋ยวไปหากระต่ายซะหน่อย นี่ อยู่เฉยๆที่ โอเค เราได้กระต่าย เราไป ย่างก่อน โอเค เดี๋ยวก่อนออกไปนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ตัด ไม้มา ทำเป็นกับดักสักนิดนึงนะครับ เผื่อเอาไว้ดักสัตว์เวลาเรากลับมาจะได้มีอาหารกินเนาะ เดี๋ยวตัดซุงตรงนี้สัก หน่อยนะครับ โอเค ตัดไปตัดไป ชึบ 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 โอเค เอ็นไปไหน โอเค รถเข็นอยู่ไหนวะ ไกลเหมือนกันนะ น่าจะพอนะ ไป ปึ๊บ โอเค มันคือเป็นเหมือนจุดเซฟได้ด้วยนะครับ ก็บอกกลางวันกลางคืนใช่ไหม อืม โอเค มันคืออะไรเนี่ย เพิงล่าสัตว์ มันเอาไว้ล่าสัตว์นะมีคนมา หู มาเพียบเลย อ๋อ ต้องเอาซะหน่อยแล้วมั้ง มานี่มา มานี่มา เออ เอ้ยใจเย็นเด้ไอ้น้อง มาทางนี้มา มานี่มา มานี่มา ไปไหนล่ะ มานี่ มานี่ อย่าพังบ้านนะเว้ย นี่ อุ๊ย ไม่โดน ไปไหนอะ อย่าหนีดิ กระโดดอะไรเยอะแยะล่ะ กระโดดอะไรเยอะแยะ เอ้ย หลบว่ะ ไม่รู้ธนูเราหมดว่ะ ตายไหม ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง เราจะได้ไปหาเลื่อยไหมเนี่ย พวกนี้ เฮ้ย ฝนตกนี่หว่า นี่ก็เผาไม่ได้ดิ ได้ไหม เฮ้ย เอานี่ขึ้นก่อน หลอกล่อมันมาทางนี้นะ จริงๆไอ้ไม้นี่ น่าทำอีกนะครับ ใช้ดีมากเลย ใครวิ่งมานี่โดนทับไปนี่ก็เรียบร้อย เฮ้ย เผาได้ด้วยเหรอ เผาอีกตัวได้ปะ ตัวนี้ไม่ไหม้เว้ย <laughs> จุดไม่ติดแล้วอะ แต่ว่าเอากระดูกก่อน กระดูกกระดูกกระดูก ติดหน่อยสิ เออ เจ๋ว ใช้ได้นะฮะ เราเผาไอ้ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไป ตามหาเลื่อยกันดีกว่า กว่าจะได้ออกจากบ้านโถ มืดอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย นกทำอะไรอะ ฆ่าตัวตายเหรอ อ่ะ ไม่ตายด้วยนะ อ่ะไปแล้ว เออ นกฟินิกซ์ว่ะ อยู่ในไฟได้ โอเค เราได้กระดูก กระดูก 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 กระโหลกไม่เอา เรากระดูก เอามาทำเป็นเกราะ เกราะใช้อะไรนะ ลืม อ๋อ ผ้า ปึ๊บ นี่ เพิ่มอีกชิ้น นี่ สามขีดแล้ว เอาอีก เอาอีก เอาอีกนะฮะ โอเค น่าจะได้ อืม เดี๋ยวก็หิวอีกปะเนี่ย อืม ดื่มน้ำก่อน ไปหากินเอาข้างหน้าแล้วกัน ไปดีกว่า อ่า ตรงนี้เป็นเหมือน ถ้ำนะ ตรงนี้เหมือนมีถ้ำด้วย โอเค เดี๋ยว เรา สำรวจกันวันหลังแล้วกันตรงนี้ เรายังไม่ไม่เข้าไปวันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะไปหาเลื่อยก่อน ปึ๊บ เก็บผ้า โอเค โอเค ตรงนี้มีกระเป๋า ปึ๊บ โอเค ผ้า อ้าว ตรงนี้มีอีกเยอะเลย อึ๊บ อ๋อ อ๋อ อ่า โอเค ได้ขนม รอดละ เฮ้ย เอา โอเค ขนม โอ้ย ไม่โดน อืม ไม่โดน อ่า โอเค ไม่มีอีกนะฮะ ชุบ โอเค เปิดให้หมด เปิดให้หมด เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ลูกบอลเอาไปทำอะไร ปิ้ว ไปต่อครับ ต้องถืออาวุธไว้ด้วย ไว้ใจไม่ได้เลย ตรงนี้เป็นน้ำตก เจอถ้ำอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีถ้ำอีกแล้ว ถ้ำเยอะนะ อืม เราเจอถ้ำเพิ่ม มีตรงนู้นที่เรายังพิชิตมันไม่ได้นะ แล้วก็เจออีกสองถ้ำแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัว ตรงนี้มีอีกเปล่า ไม่น่ามี ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เราก็ออกมา ไกลจากบ้านพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าจะมืดหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามันมืดเราต้องหาที่ ในการตั้งแคมป์นะครับ มีอะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระเป๋า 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 เฮ้ย โอเค อะไรอะ อ่า ชุด เออมีคนวิ่งมา เฮ้ย โอ้โห อุปสรรคเราอีกแล้ว ไม่เว้น ไม่ไว้ ก่อนที่มันจะทำร้ายเรา เราไม่เอามันไว้นะฮะ ไม่ต้องร้อง อ้าว ตายไหมอ่ะ หนีหนีหนี อ่า ร้อนปะล่ะ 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 ชุบ ยัง ร้อนปะล่ะ อ้าว อืมตะล่วงล่วงไหม เอาเอาทีละตัว อืมทีละตัวทีละตัว ทีละตัว เฮ้ยเรามีเกาะไม่เป็นไร เฮ้ยเกาะเราจะแตก อืมเกาะเราจะแตก อืม ตัวนี้เอาให้ล่วง เอาให้ล่วง ล่วงไหมไอ้นั่นล่วง เฮ้ย ยังไม่ล่วงอยู่เองอะ ล่วงได้แล้ว กองไฟอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเกาะแตกหมดแล้ว หืม หืมไม่โดนด้วยโอ้ยเข้าเนื้อแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่นี่ ซ้ำเลย เรากินยาก่อนกินยากินยา โอเค จะมืดแล้วไงประเด็นอะ เราไม่มีกิ่งไม้อ่ะ แถวนี้มีกิ่งไม้ให้เราไหม ประเด็นคือมันมืดแล้วไง มันจะมืดแล้วไง ช่างไอ้พวกนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เราจะถึงไหนมาเนี่ยวันเนี้ย โอ้กระเป๋าเต็มเลย กินก่อนหิวหิว ตรงนู้นมีบ้านนะ ไม่รู้จะหลบได้เปล่า อ่า ตรงนี้ก็มีบ้าน โอเค เราจะพักที่นี่ได้ไหมเนี่ย มันนอนได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ อืม เหมือนเราต้องเข้าไปเอา เอ่อ เลื่อยในถ้ำนี้นะครับ โอเค เข้าก็เข้า อืม เข้าก็เข้า มา นี่ อืม เงิน เงินทั้งนั้น เงิน โอ้โห ถูกจับ อืม มีเก้าอี้โดยสารด้วยนะ มายังไงเนี่ย อ่ะ ลงไป ปึ๊บ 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 กลับยังไงไม่รู้ ปึ๊บ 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 เวอร์ เชือกเต็ม เอ้ย นี่ถังน้ำมัน อืม อืม โอเค เลื่อย ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้เลื่อยละ โอเค แล้วก็มีถังน้ำมัน ครับ เดี๋ยวไปลองใช้ดู ไม่รู้มันใช้ได้กี่ครั้งนะ เราลอง ลอง ลองดู แล้วก็ประเด็นต่อไปคือกลับยังไง หรือออกยังไง โอ้ย น่ากลัว ต้องไปต่อไหมเนี่ย กลับไงวะ อะไรวะ เฮ้ย ตกใจ เนี่ยมันทำให้ตกใจไม่ชอบ อุ๊ย เยอะด้วย เอ้ย อย่าลุมดิ ไอ้พวกนี้เนี่ย กลับทางเดิมได้ปะวะ มา ตามมา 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 ชุบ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  โอ้ย เยอะจัง อืม กี่ตัวเนี้ย